เอวเอสแฮง สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินบ้านๆ มื้อนี้นะจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมากินไส้ยัดไข่นะจ้าพี่น้อง พุ้นนะ หูย เบิ่งจ้า เป็นพวงนะจ้าพี่น้อง ยาวๆ เลย มาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน นี่ มาเด้อจ้าพี่น้อง ผักก็มีหมากแตงนะจ้าพี่น้อง หมากพริก ผักบัวนะจ้าพี่น้อง เอาไปออกก่อน ไข่ยัดไส้จ้ะพี่น้อง ไส้ยัดไข่ แจ่วเหี่ยแล้ว แซ่บ แจ่ว ปาดไปซิมก่อนจ้ะ อันนี้ไปย่างจ้ะพี่น้อง มันก็เลยแตก เอาไปนึ่งแล้วก็ไปย่าง ตอนย่างเนี่ยจ้ะพี่น้องแตก มื้อนี้หนาวหนาวจ้ะพี่น้อง ลมก็ลม หนาวก็หนาว ก็ผู้ฮ้ายแท้ อ้อ คักปานหยัง ย่างกินยามหนาวจ้ะพี่น้อง ฮ้อนๆ ลืมเอาข้าวมา อันนี้เฮ็ดเทื่อที่สองแล้วแซ่บจ้ะพี่น้อง ยาวจ้ะพี่น้อง ไส้เดียวกันเด้อเนี่ย เป็นยวงเลย ค่ะ หนาวกว่าเมื่อวานอีกจ้ะพี่น้อง คุยลงไป บ่เหนียวจ้ะพี่น้อง นึ่งแล้วก็เอามาย่าง แต่ว่าถ้าเอาไส้อันนี้ เอาไปเฮ็ดหยังเกาะ ย่างกินนะจ๊ะพี่น้อง ไส้พันตะไคร้เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าแม่นเฮาเอาไปเฮ็ดไส้พันตะไคร้นะ เอาไปย่างเหิงๆ นะจ๊ะพี่น้อง หยาบ ไส้หยาบแฮง แต่ว่าอันนี้นะ เอามาย่างแป๊บหนึ่งบ่หยาบจ้ะ เต็มปากเต็มคำ ไข่นี่ก็ใส่ผงปรุงรส ผงปรุงรสนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ซอสหอย อันนี้นะถือว่าไคแน่เลยจ้ะพี่น้อง กลางเว็นเนี่ยลมปึ้งปึ้งปึ้ง แลงมานี่ลมไคแน่ แต่ว่าความหนาว หนาวกว่าเก่า ส่วนจ้ะพี่น้อง ไข่เน้นๆ มันไหลลงมาอยู่หม่องเดียวแม่จ้าพี่น้อง สังเกตว่านี่ น้อยหน่อยคอดขอดจ้อยๆ <laughs> จุ่มลงไป ว้าว น้ำจิ้มคำ เอวเอสแฮง อันนี้ก็เป็นน้อยๆ จ่อยๆ หนาวจ้ะพี่น้อง ลมมาแต่ละบาด เอาเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ได้ หนาวจ้าพี่น้อง <laughs> มือจนสั่นจนแข็งเบิดจ้า เย็นเย็น อากาศเย็นเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็กุ้งมาค่ำพร้อม สำหรับมื้อนี้นะจ้าพี่น้อง ไส้ยัดไข่เนาะจ้าพี่น้อง ไส้หมูเนาะจ้า แซ่บๆ จ้าพี่น้อง ไส้อ่อน กินกับน้ำจิ้มเนาะจ้าพี่น้อง เผ็ดๆ คือกัน ไผมักคลิปนี้กะกุ้งกะฝากพี่น้องคือเก่าเนาะจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาจ้าเนาะ มื้อนี้เนาะจ้า กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ